ข้างในรถคันนั้นครับคือโคกิพีโคกิพีและโกโปรของเขานะฮะ พาแฟนคลับไปขับรถมา เดินเอาเอาเดินตัดไปไปไปเดี๋ยวผมพาไปดูคันอื่นดีกว่าครับเพราะว่า ข้างนอกครับ เพราะว่าข้างนอกครับก็มีอีกคันหนึ่งที่เป็นกลางแจ้งเลยเดี๋ยวพาไปดูคันกลางแจ้งดีกว่าร้อนดีไม่มีคนด้วยครับ ไง สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับอยู่ในบรรยากาศการเปิดตัวครั้งแรกในโลกของ Toyota Corolla Cross ใหม่ครับ อเนกประสงค์นะครับ Compact กระทัดรัดแต่สะดวกสบายจริงๆเนี่ยใช้คำว่า Compact ก็คงไม่ได้เพราะว่าคันใหญ่ดีเหลือเกินนะครับมาดูรอบคันดูฟังก์ชันออปชันต่างๆของตัวรถกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างถ้าเสียงรถดังต้องขออภัยนะครับข้างหลังคืออ่า บางนาตราดนะครับทางด่วนบุรพาวิถีนะครับเราอยู่ที่ ที เด็กซ์ ครับ อันนี้จะเป็นตัวท็อปของ Toyota Corolla Cross นะครับ Hybrid Premium Safety ครับตัวท็อปสุดครับราคาเกือบล้านสองนะครับ จะเห็นเลยว่าดีไซน์ของเขามันจะดูไปทาง บึกๆนะครับสปอร์ตสปอร์ตนะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ พี่แพน headlightmag เขาบอกว่าเหมือนหน้ากิ๊กสุวจนีนะครับเบ้ปากนะฮะ จริงๆดีไซน์ในทุกรุ่นเนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับจะต่างกันออกไปคือในตัวเบนซินตัวล่างเนี่ยขอบตรงนี้ครับจะเป็นสีดำนะครับแต่นี่ตัวท็อปจะเป็นสีเทาที่ตัดกันนะครับกระจังหน้าจะเหมือนกันหมดนะครับ emblem Toyota ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าเพราะเป็นในรุ่นไฮบริดนะครับ กระจังหน้าดีไซน์สวยทีเดียวนะฮะ ถัดลงมากันหน่อยครับจะเป็นไฟที่เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับพร้อมข้างใต้กันชนนี้จะเป็นชุดแต่งที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้ารถสีแดงก็จะเป็นสีแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ เส้นสายของเขามีความคล้ายเล็กซัสอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคุณผู้ชม นะครับ โคมไฟของเขาครับเป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี Daylight ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ในตัว ที่เป็นไฮบริดเนี่ยขอบตรงนี้ครับจะเป็นสีน้ำเงินไฮบริดนะครับจะต่างจากตัวเริ่มต้นที่จะเป็นสีโครเมียมนะครับ วงล้อครับ two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับดิสเบรกให้มาทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับยกสูงหน่อยๆขับช่วงล่างเนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับการขับขี่แบบคร่าวๆใน ที เด็กซ์ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆกระจกมองข้างครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกล้องตัวท็อปจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมมองแบบ สาม มิติมาให้นะครับจากที่สังเกตเมื่อกี้ที่ดูหน้ารถก็คือจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับและแน่นอนว่าด้านหลังก็ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะเช่นเดียวกันครับ ชิ้นพลาสติกสีดำแบบนี้ครับมีในทุกรุ่นย่อยครับให้ลุคความเป็นรถสไตล์ crossover นะครับยาวไปจนถึงด้านหลังนู่นเลยนะครับ ขอบประตูครับในรุ่นไฮบริดนะครับอันนี้จะเป็นโครเมียมยาวทั้งหมดนะครับ โครเมียมยาวๆเลยครับผมและที่บานสุดท้ายครับ จะมี โลโก้ Toyota Cross แบบนี้ครับในชิ้นโครเมียมฝังให้แบบนี้ไปเลย มือจับประตูทั้งหมดนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ คันดูใหญ่มากๆนะครับ คันดูใหญ่มากๆ ในตัวท็อปครับจะมีการติดตั้งราวหลังคาหรือว่า rack หลังคามาให้นะครับเสาอากาศ shark fin antenna ครับเป็นออปชันที่มีมาให้ในทุกรุ่นย่อยนะครับตัวสปอยเลอร์หลังเองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ในทุกรุ่นย่อยเหมือนกันครับมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟท้ายครับจะออกมาตั้งแต่ข้างรถแบบนี้เลยครับข้างในจะมี โลโก้ Toyota Cross นะครับนี่ Toyota Cross นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะครับไฟเบรกไฟถอยหลังอะไรเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ไฟเลี้ยว เป็นฮาโลเจนอยู่นะครับไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนอยู่ มีแบชที่เป็นตัวไฮบริดของเขามาให้นะครับ ดีไซน์ด้านท้ายครับสวยเลยนะครับดูสปอร์ตดูบึกดูใหญ่แต่ว่าก็มีความปราดเปรียวนะฮะ ตัวชุดแต่งกันชนด้านหลังเนี่ยก็จะเหมือนลักษณะคล้ายๆด้านหน้านะครับก็จะเป็น พลาสติกสีเดียวกับตัวรถครับเป็นชิ้นเงานะครับมีทับทิมซ้ายขวา โลโก้ด้านหลังครับ Corolla Cross แล้วก็ Emblem Toyota ที่เป็นไฮบริดแบบนี้นะครับ นี่ ประตูจะเปิดไฟฟ้านะครับและจะมีฟังก์ชันการเตะหรือว่าคลิกเพื่อ Open ด้วยนะครับเปิดปิดได้สบายเลยนะครับ ม่านบังสายตาครับม่านบังสายตาฟรืบดึงมานะครับอันนี้จะเป็นออปชันฟังก์ชันที่มีในทุกรุ่นย่อยนะครับแต่สิ่งที่เรารู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ดูระหว่างตัวท็อปกับตัวล่างสุดที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเนี่ยคือรู้สึกว่าความพรีเมียมของวัสดุครับแน่นอนเป็นเบาะหนังเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าในตัวท็อปเนี่ยวัสดุจะมีความพรีเมียมมากกว่าในทุกๆจุดนะครับในทุกๆจุด trunk หลังใหญ่มากครับสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดลิตรครับใส่ของได้เต็มๆสบายๆเลยข้างใต้นี้จะเป็นที่เก็บในส่วนของอุปกรณ์ประยางนะครับ พร้อมที่ปั๊มลมไฟฟ้านะครับทุกรุ่นย่อยเป็นแบบนี้หมดครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มนะครับอันนี้คือรุ่นท็อปแล้ว วัสดุอันนี้ถือว่าบุมาดีครับแต่ข้างในมันก็คือไม้อัดแล้วก็เหมือนผ้าสักหลาดคลุมเฉยๆแหละนะครับ เบาะนั่งแถวหลังครับปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับเดี๋ยวให้ไปดูเบาะนั่งแถวหลังกันดีกว่านี่ปิดไฟฟ้าให้ดูกันอีกสักทีมันเตะได้ด้วยนะครับแต่ต้องถือกุญแจนะ เป็นไง ตัวไฮบริดเนี่ยจะรองรับน้ำมันได้แค่ อี ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าตัวเบนซินเนี่ยน้ำมันจะได้ถึง อี แปดสิบห้า เลย เนี่ยจับดูจะรู้เลยว่าความพรีเมียมของตัวท็อปอะมันจะมีความพรีเมียมกว่าตัวเริ่มอยู่พอสมควรเลยครับ เป็นวัสดุแบบบุนุ่มนะครับ มีการเดินตะเข็บนะครับ ขอบที่เท้าแขนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นหนัง อย่างดีนะครับ เป็นหนัง สังเคราะห์อย่างดี มีที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งนะครับ ใส่ของจุกจิกได้ในนี้ครับ เบาะนั่งตอนหลังครับ พับ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในรุ่นนี้ยังสามารถปรับเอนได้อีก หก องศานะครับ อาจจะดูน้อยนะ แต่พอนั่งจริงๆจะรู้สึกเลยว่าเอนเพิ่มขึ้นมาแบบ จากที่นั่งสบายแล้วเนี่ยยิ่งเอนสบายกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะปรับขึ้นมาให้เท่าเดิม นี่ครับ จะได้แค่สองตำแหน่งนะครับ มีที่เท้าแขนตรงกลางของที่นั่งตอนหลังนะครับ เก็บวางแก้วได้เพิ่มอีกสองตำแหน่งครับ เป็นที่เท้าแขนแบบลอยตัวซึ่งดีมากๆนะครับ ไม่เหมือน Honda Honda บางรุ่นนะครับ เท้าแขนร่วงแป๊กลงมาแบบนี้เลย อันนี้ให้ลอยตัวแบบนี้ชอบครับ ดีดีอันนี้ดี การนั่งเบาะหลังเนี่ยวัสดุครับ ตัวหนังเขาจับดูแล้วรู้สึกเลยว่ามีความพรีเมียมกว่าตัวเริ่มต้นนะครับ ผมการนั่งการโดยสารเนี่ยเข้ามาปุ๊บนะครับ อันนี้ จะเห็นว่าเหลือเข่าพอสมควรข้างหน้านั่งปกตินะครับ เพราะว่าดีไซน์ของเบาะเขาครับ จะเห็นว่ามันเว้านะฮะมันเว้าเพื่อหลบเข่าครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ legroom ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มีระบบปรับอากาศตอนหลังนะครับ แต่ไม่ได้แยกอิสระเนาะมีช่องจ่ายไฟนะครับ ยู เอส บี สองตำแหน่งตรงนี้นะครับ พรมที่แถมมานะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับใน C-HR ครับ ก็จะเป็นเหมือนเพชรแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอนหลังมีไฟ มาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบกดนะ เป็นแบบกดนะครับ ตัวท็อปครับ มีการติดตั้ง moonroof มาให้ครับ แต่ไม่ใช่ panoramic นะครับ จะเป็นสำหรับ ผู้โดยสารคู่หน้าเฉยๆนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่า โดยสารตอนหน้าครับ ด้วยความเป็นรถ cross นะครับ มือจับแบบนี้ มันก็จะกระชับดีนะครับ เวลาที่ต้องขึ้นรถอะไรเนี่ยอ่ะทะมัดทะแมงนะฮะ วัสดุต่างๆให้มาดีเลยนะครับ โอเค น่าใช้ ดูคุ้มราคาครับ แต่ว่าผู้โดยสารนะฮะข้างหน้าเนี่ย เบาะจะเป็นปรับอัตโนมือนะครับ ช่องแอร์นะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ วัสดุเป็นบุนุ่มนะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงนี้ครับ แต่ด้านบนครับเป็นพลาสติก ขึ้นรูปนะครับ เปิดตรงนี้ดูซิอ่าเป็นแบบ soft นะครับ ค่อยๆเปิดลงมา ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดด้วยสีเทาด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุม traction อี วี mode drive mode ของเขา หัวเกียร์เป็นแบบนี้ในทุกรุ่นนะครับ มีที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ที่เท้าแขนสำหรับตอนหน้าเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นมาด้านหน้าได้นะครับ แต่ก็จะเสียที่วางแก้วสูงๆตรงนี้ไปนะครับ วัสดุที่ให้มาเนี่ยเกรดดีมากๆนะครับ จอขนาดใหญ่นะครับ อันนี้มีในทุกรุ่นย่อยรองรับ Apple CarPlay รองรับ T-Connect ของ Toyota นะครับ แอร์แยกซ้ายขวาในตัวท็อปนะครับ ถ้าตัวล่างสุดจะเป็นแอร์ไม่แยกนะครับผม ออโต้เฉยๆ แต่ว่าอันนี้จะเป็น Dual Zone เห็นใช่ไหมว่าเป็น Dual Zone นะครับ อึ๊บ นี่ ตรงนี้ครับมีการซ่อนช่องเก็บของเห็นไหมว่ามีไฟเรืองอยู่นิดๆนะครับ ก็จะไว้วางกุญแจวางโทรศัพท์อะไรได้นะครับผมไม่ใช่ เอ็น เอฟ ซี ไม่มีการ Wireless Charging นะครับตรงนี้ดูแผงแดชบอร์ดกันแบบเต็มๆนิดนึงนะครับสำหรับ Infotainment ต่างๆ เป็นทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับผมรองรับ Apple CarPlay T-Connect ด้วยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยที่เป็นสไตล์คล้ายๆกับ Altis เนาะควบคุมมัลติมีเดียครับกับ Cruise Control ครับ ซึ่งในรุ่นนี้จะมี Adaptive Cruise Control เป็นหนึ่งใน Toyota Safety Sense นะครับ จะมี Lane Keep ให้ด้วย มีเตือนการชนด้านหน้านะครับ ติดตั้งมาให้ในรุ่นนี้ครับ จอตรงกลางนะครับ ในตัวท็อปจะเป็นจอแบบสีสีนะครับ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วครับ จอ เอ็ม ไอ ดี ของเขานะครับ ด้านบนนี้นะครับ จะมีไฟแยกซ้ายขวานะครับ ฟังก์ชันจะใหญ่กว่าตัวเริ่มนะครับ เพราะมันจะมีในส่วนของการเปิดปิด moonroof มาด้วยอ่าซ้ายขวามีกระจกและไฟแต่งหน้าเหมือนกัน ทั้งหมดนะครับ ภายในห้องโดยสารตกแต่งเป็นในโทนสีดำนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบเหยียบนะครับ นี่เป็นแบบเบรกมือแบบเหยียบนะครับ เท่าที่เห็นตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ใครที่คาดหวังเบรกมือไฟฟ้าก็ต้องบอกตามตรงครับ เสียใจด้วยไม่มีนะครับ เป็นเบรกมือเหยียบแล้วก็ auto brake hold ปกติจะต้องอยู่แถวนี้แต่คุณเห็นไหมว่าอยู่ไหนอะนะครับ ใต้ที่เท้าแขนครับ มีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งตำแหน่งนะครับ คือให้มาทั้ง ยู เอส บี ตอนหลัง สอง ตำแหน่ง และยังให้จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ในนี้อีกนะฮะ แม่ให้จุกจิกจุกจิกมาค่อนข้างโอเคเลยครับ แต่อย่างหนึ่งครับ นี่ต้องขอพาออกไปดูด้านนอกนะครับ อย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะบ่นนะครับ แต่ผมมองว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่ก็คือเนี่ยครับ รอบคันของเขานะครับ นี่ให้ดูข้างนอก เห็นไหมว่าขาดอะไรไป มันไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ รอบคันเลยนะฮะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมาให้ แต่ถ้าอย่างในตัวท็อปเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันเพราะว่า ในตัวท็อปมีกล้องถอยหลังมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาพร้อมมุมมองแบบสามมิตินะครับจริงๆกล้องถอยหลังเนี่ยก็มีมาให้หมดนะครับฉะนั้นก็แลกกันกับว่า ไม่มีที่กะระยะแต่มีกล้องถอยหลังแต่บางรุ่นเขาก็มองว่ามันมีทั้ง เซ็นเซอร์กะระยะแล้วก็มีทั้งกล้องถอยหลังด้วย ตัดสลับกลับมานิดนึงครับพอดีเมื่อกี้แบตหมดเลยต้องวิ่งมาเอาแบตนะครับแล้วก็ย้าย location กันสักหน่อยจะได้เห็นหลายๆสีด้วยครับอันนี้เป็นตัวท็อปสีดำนะครับพอมันเจอกับชุดแต่งหรืออะไรต่างๆที่เป็นสีดำไปเนี่ยก็อาจจะกลืนนะครับ ข้างหลังนู้นสีแดงจะเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ Urban Sport เนาะ อ่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเซ็นเซอร์กะระยะใช่ไหมนี่ครับก็จะเห็นว่า ด้านหน้าก็ไม่มีนะครับด้านหลังก็ไม่มีแต่ว่าจะได้ในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ในทุกรุ่นอยู่แล้วก็ ไม่รู้สิผมมองว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า เชื่อว่าหลายคนก็ขับรถที่มันไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ อ่ะพาดูครับสีดำเพิ่มแล้วกันเมื่อกี้มันที่ดูข้างนอกมันไม่ใช่สีดำเนาะ แล้วคันนี้ก็จะ เปิดไฟอยู่ด้วยนะครับก็จะได้เห็น light guiding ของเขาแบบเต็มๆด้วยนี่เป็นไง ตัวท็อปครับราคาเกือบล้านสองอยู่เหมือนกันนะครับได้ safety sense ได้ทุกอย่างที่ เท่าที่ Toyota จะให้คุณได้นะครับ มองดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ขาดออปชันในส่วนของจุกจิกจุกจิกบางอย่าง ไปบ้างเหมือนกันนะครับแต่ก็ โอเคในหลายๆจุดนะครับออปชันฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาโดยเฉพาะ ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับและเรื่องการขับขี่เนี่ยเครื่องยนต์แบบเดียวกับ Altis เนี่ยโอเคอัตราเร่งอะไร ใช้ได้นะครับแต่ที่ดีเลยเนี่ยคือในส่วนของช่วงล่างของเขาครับ ที่เป็น ที เอ็น จี เอ Platform เนี่ยช่วงล่างโอ้โห firm กระชับดีนะครับ ที่บอกไปครับผมแม้แต่ตัวล่างสุดของเขานะครับก็จะไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะให้ กล้องถอยหลังมานะครับ ยังไงซะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันของตัวล่างสุดด้วยแล้วกันว่ามันต่างยังไงกับตัวท็อปนะครับส่วนคันด้านหลังนู้นครับจะเป็นในส่วนของตัวรองท็อปนะครับก็จะเห็นว่าเหมือนตัวท็อปเลยแต่แค่ไม่มีราวหลังคาเท่านั้นเองนะครับกับไม่มี moonroof ดูข้างนอกเนี่ยแทบ ไม่รู้เลยนะครับต่างแค่ราวหลังคาเท่านั้นจริงๆครับ ส่วนตัวไฮบริดล่างก็จะมีความคล้ายกันกับตัว เบนซินนะครับต่างกันแค่ไฟไม่สีฟ้าแล้วก็ข้างนอกเนี่ยไม่เป็นโครเมียมในตัว เบนซินนะครับแล้วก็วงล้อที่เป็นวงล้อแบบ ล้อกระทะเท่านั้นเองอ่ะลองเลือกดูครับส่วนราคาก็ตามนี้เลยครับ ตัวรถครับจะทยอยลงโชว์รูมในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ใครใจร้อนรอไม่ไหวก็เดี๋ยวเจอกันในงาน บางกอก International Motor Show กันได้นะครับ กลางเดือนกรกฎาคมนี้สัปดาห์หน้าแล้วหลังจากคลิปนี้ออน นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ